คุณเคยให้ใคร หรืออะไรบอกอนาคตให้บ้างไหม เพื่อนสนิท พ่อแม่ หมอดูที่เคยเจอแค่ครั้งเดียว หรือ AI ที่เพิ่งเปิดในมือถือเมื่อเช้า ไม่นานมานี้ผมเห็นเพื่อนคนหนึ่ง ลองให้ AI ดูดวง มันพิมพ์คำตอบยาวเกือบสิบบรรทัด เล่าทุกเรื่อง ทั้งงาน ความรัก สุขภาพ มีทั้งประโยคที่ดูเหมือนปลอบใจ และบางประโยคก็เหมือนคำเตือนที่ทำให้ชะงัก เพื่อนผมนั่งอ่านเงียบไปเกือบ ห้า นาที ก่อนจะเงยหน้ามาบอกว่า มันแม่นมาก แต่ถ้าคุณถามผมทำไมมันถึงแม่น ไม่ใช่เพราะ AI รู้อนาคต แต่มันฟังทุกอย่างที่เพื่อนผมเล่าออกมา แล้วเอาข้อมูลเหล่านั้นมาประกอบเป็นภาพ ภาพที่จริง ๆ แล้ว เพื่อนผมก็รู้จักดีอยู่แล้วในใจ นี่แหละสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ตัว เวลาเราไปดูดวง ไม่ว่าจะเป็นกับหมอดูจริง ๆ หรือเครื่องมืออย่าง AI เรามักไม่ได้มองหาคำตอบใหม่ เรามองหาคำยืนยันให้กับคำตอบที่เรามีอยู่แล้วในใจ เพราะคำยืนยันคือสิ่งที่คนจำนวนมากแสวงหา โดยเฉพาะในเวลาที่ไม่มั่นใจในสิ่งที่จะตัดสินใจ บางทีเราอยากให้มีใครบอกเราตรงๆว่า ใช่หรือไม่ใช่ทำได้หรือไม่ได้ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องปวดหัวคิดซ้ำๆ เพราะความลังเลการย้ำคิดย้ำทำนี่แหละ ที่ฉุดชีวิตเรามากกว่าดวงจริงๆเสียอีก และบางทีถ้าเรามั่นใจมากพอ ไม่ว่าจะเป็นหมอดูหรือ AI เขาก็คงตอบเราได้ง่าย ๆ ว่า ไปเถอะทำเลย หรือหยุดไว้แค่นั้น แต่ถ้าคำตอบที่ได้ไม่ตรงกับสิ่งที่เราอยากได้ยิน เราก็มักจะเลือกปฏิเสธ ไม่เชื่อ หรือหาเหตุผลมาสนับสนุนฝั่งของตัวเองอยู่ดี พูดตรงๆก็คือ เราก็เข้าข้างตัวเองนั่นแหละ ผมเองก็พอจะมีพื้นฐานเรื่องโหราศาสตร์การดูดวงมาบ้าง การดูดวงคือการอ่านความสัมพันธ์จากตำแหน่งของดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าในวันที่เราเกิด สิ่งนี้เป็นตัวกำหนดพื้นฐานดวง ภาพรวมชีวิตของเรา นอกจากนั้นดวงที่ถูกทายเป็นช่วงๆ หรือพูดถึงเหตุการณ์ในแต่ละช่วงของชีวิต ทั้งอดีต ปัจจุบันและอนาคต ก็คือการดูไปถึงดาวที่ปรากฏบนท้องฟ้า ในวัน เวลาและสถานที่ที่เรามีชีวิตอยู่ณขณะนั้น แล้วนำมาตีความเป็นเหตุการณ์หรือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในช่วงนั้นๆ ส่วนการพยากรณ์ไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัว เวลาอ่านความหมายจากดาวหรือตำแหน่งของดาวแต่ละดวง โหราศาสตร์มีการกำหนดระบบไว้อย่างชัดเจนแล้ว แต่ก็เปิดโอกาสให้ตีความได้ทั้งในด้านร้ายและด้านดี ถ้าถูกหมอดูทายว่าจะเกิดเรื่องร้าย มันย่อมมีหนทางพลิกสถานการณ์ ให้ไม่ร้ายขนาดนั้น หรือแม้แต่พลิกให้มันเป็นกลายเป็นเรื่องดีได้ อาจจะฟังดูเข้าใจยากแต่มันคล้ายๆกับการมองกลับมุม ปรับมุมมอง ในดีมีร้าย ในร้ายมีดี อยู่ที่ว่าเราจะเชื่อ และพาตัวเองไปในทิศทางไหน ไม่ใช่ว่าหมอดูพูดว่ายังไง แล้วเราก็ต้องยึดว่ามันจะเกิดขึ้นตามนั้นเป๊ะๆนะครับ บางครั้งคำทำนายอาจทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้น บางครั้งอาจทำให้เราระวังตัวมากขึ้น แต่ไม่ว่ามันจะพาเราไปทางไหน เราก็ยังมีสิทธิ์จะเลี้ยวหรือหยุดเดินอยู่ดี มันคือ confirmationbias เราชอบฟังสิ่งที่ตรงกับความเชื่อของเรา และเมื่อมันตรง เราก็เรียกสิ่งนั้นว่าความแม่น ผมไม่ได้บอกว่าการดูดวงหรือใช้ AI เป็นเรื่องไม่ดี ในทางกลับกัน มันอาจเป็นเหมือนการเปิดกระจกอีกบาน ให้เราเห็นมุมที่เราไม่เคยสังเกตตัวเอง บางคำทำนายอาจเป็นเพียงเสียงกระซิบที่บอกเราว่า เฮ้ย คุณก็รู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไร แต่ผมอยากให้เราจำไว้ว่า ต่อให้คำทำนายจะฟังดูถูกต้องจนขนลุก ต่อให้มันดูเหมือนรู้จักเราดีกว่าตัวเราเอง สุดท้ายคนที่ต้องเดินบนเส้นทางนั้น ก็ยังเป็นเรา เพราะถ้าคุณคิดดูดีๆ AI ก็แค่เอาสิ่งที่เราบอก มาเล่าให้เราฟังอีกรอบ แล้วใครกันแน่ที่เป็นหมอดูตัวจริงของเรา